I heard about you long before we met. You're winsome and you're young, at least that's what they said. Underneath your glitter and your gold, you can't deny the fact that you are growing old. You have a thousand eyes that never fall asleep. Someday I will leave you when I've had enough of your beauty. I haven't gotten used to your scent. I'm certain you have had another cigarette. Nothing could prepare me for your style. The way your laughter seemed to go for miles and miles. You have a thousand eyes that never fall asleep. Someday I will leave you when I've had enough of your beauty. You have a thousand eyes that never fall asleep. Maybe I will never leave you when I'm in love with your beauty. Oh, for now, you can rest easy, oh, because for now, New York, you have a hold on me. Because for now, New York, you have a hold on me. Because for now, New York, you have a hold on me. Because for now, New York, you have a hold on me.
เอ๊ะจ้า สวัสดีค่ะ ส่องตู้เย็นกันค่ะว่าเหลืออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะออกไปช็อปพาไปหา ของครึ่งราคานะคะ ก็ จะไม่เหลืออะไรก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นโยเกิร์ต ผลไม้นะคะ ไข่ ยังพอมีแต่ว่าก็อยากได้อีกสัก2แพ็คนะคะ นัตโตะเต้าหู้ หมดนะคะ เนยกับชีสยังมีอยู่เยอะนะคะ สะสมไว้ทำขนม <laughs> ก็อันนี้อะไร นี่ยังพอมีอยู่ อันนี้อะไร ขนมปัง ที่หมดก็คือขนมปังกับเต้าหู้นัตโตะ ผลไม้โยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ นมก็หมดแล้วเหลือแค่ครึ่ง ไข่เยอะนะคะ แต่ว่าก็อยากจะไปซื้อสัก2แพ็คเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปช็อปนะคะ ก็ไม่ได้มากนะคะ แต่ถ้าเจอถูกก็จะเอานะคะ <laughs> เพราะว่าต้นเดือนนี้ค่ะเพิ่งซื้อไปนิดเดียวเองเหมือนกันนะคะ กับข้าวยังพอมีนะคะ ตู้ผักแน่นค่ะ เยอะ อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ทำกับข้าวมากนะคะ เพราะว่าป้าปัดตรวจสุขภาพนะคะ แล้วป้าปัดก็กลับมืดทุกวันนะคะ ก็เลยทานกันแค่3คนนะคะ ฟิต ก็มีไก่นิดหน่อยนะคะ เนื้อหมูไม่ค่อยมีค่ะ ก็เดี๋ยวไป ซื้อกับข้าวกันนะคะ ผลไม้ปั่นนะคะ เมื่อวานซื้อมาแล้วนะคะ เมื่อวานไปซื้อมาบ้านแต่จะเป็นซื้อของพวก อะไรอะ ของใช้จำเป็นที่ต้องมีติดบ้านนะคะ ก็วันนี้มีรับโอเบนโตฟรีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปรับโอเบนโตฟรีแล้วก็ออกไปซื้อกับข้าวหาของลดราคากันนะคะ ง่วงนอนแล้วเนี่ย วันนี้ก็ออกมารับโอเบนโตะนะคะ4กล่อง เดี๋ยวทานกันในรถเลยค่ะ ดูดิวันนี้โอเบนโตะมีอะไรบ้าง อันนี้เขาให้สำหรับเด็ก อันนี้ คาราเกะไก่ชุบแป้งทอด กับอะไร ใครจะเอาแล้วเขาก็ ของอันนี้เขาจะมีซุปให้ด้วยนะคะ เป็นซุป นั่นน่ะซุป ก็ซุปธรรมดาเขกะหล่ำปีどれがいいですかแล้วก็มีขนมให้ด้วยเอ๊ะでもこれおかしない <laughs> อ๋อあるこれแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งนะคะ ยาวสองกล่อง อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ก็ นี่ เป็นไก่นะคะ ไก่ย่างこれ何のご飯ですか朝
炊き込み。
อ๋อทากิโกมิโกฮังที่เคยทำนะคะ กับไก่นะคะของอันนี้どれいいですか
チラシ寿司、食べて
อันนี้ก็มีขนมโอโมจิด้วยนะどれいいですかจะเอาไหนคะลูก
คาราโอเกะครับ
คาราเกะลูกอ่ะคาราเกะตะตัวこれとคาราเกะどれいい
家に残
ฮะ
ったと
残ったは3個残ったよ。
あ、違う。唐揚げ1個がないから、揚げが食べたいな。
これ春さんจะนอนหลับก็กลับมาแล้วนะคะ วันนี้ได้ ราคาครึ่งราคามาเยอะเหมือนกันนะคะ จริงๆตั้งใจไปหาของลดราคาค่ะ แต่ไม่คิดว่าจะวันนี้จะได้เยอะขนาดนี้นะคะ ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเชอรี่ได้อะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็เป็น อาทิตย์ที่2ของต้นเดือนบ้านเชอรี่นะคะ ก็ซื้อได้เยอะนะคะ ก็นี่ อันนี้ราคาน้ำมันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นก็อยู่ที่ประมาณ300กว่าเยน90บาทนะคะแต่วันนี้ซื้อมา238เยนก็ถือว่าถูกนะคะ ช่วงนี้อยู่ที่ประมาณ 60-70 บาทนะคะ เบียร์ป้าปาก็ ราคาปกตินะคะ2กระป๋องก็ประมาณ330 เยนก็ประมาณ100เนาะ ราคาปกตินะคะ แต่ที่ได้ครึ่งราคานะคะ ก็ อันนี้ขนม ของป้าป่านะคะ60 เยน นี่ ครึ่งราคา อันนี้ก็รู้สึกว่าประมาณ 40-50 เยนนะคะจำไม่ได้ ก็ประมาณ15 บาทนะคะ ก็เป็นครึ่งราคานะคะ อันนี้ก็45 เยนก็ประมาณเกือบ15 บาทนะคะ ได้มา4กระปุก อันนี้2กระปุก อันนี้2กระปุกนะคะ ก็20 เยนขนมโมจิ ให้ป้าปากิน ป้าปาชอบกินขนม ประมาณ6 บาท ก็ น้ำผลไม้มิจานนะคะ80 เยนก็ประมาณ24 บาทกินไปแล้ว1กล่องนะคะ ก็โยเกิร์ต ที่บ้านนะคะ ขาดโยเกิร์ตไม่ได้เชอรี่ต้องกินโยเกิร์ตทุกวันนะคะ อันนี้นะคะก็80 เยนนะคะ ก็ประมาณ24 บาทค่ะ ก็จะเป็นขนมปังของป้าปานะคะ เอาไว้ไปทำงานนะคะ4อันนะคะ ก็อันนี้ ก็ เท่าไหร่เนี่ย77 เยน ประมาณ20กว่าบาทนะคะ ก็นมนะคะครึ่งราคานะคะ ปกติอันนี้อยู่ที่ประมาณ200กว่าเยนนะคะ60กว่าบาทเหลือ100กว่าเยนนะคะ30บาท อันนี้มันจะหมดเร็วนะคะ เดี๋ยวเอาไปทำอื่นด้วยขนม แต่ว่าเอามากล่องหนึ่งมันหมดช้านะคะ25อันนี้ก็ครึ่งราคาเหลือ100เยนก็30 บาทนะคะ กิมจิอันนี้ได้มา2กล่องนะคะ เมื่อกี้เอาไป กินอาหารมื้อเย็นไปแล้วนะคะ ปกติอันนี้อยู่ที่ประมาณเกือบ300 เยนนะคะ มันมี2กล่องก็เลยเอามาเลยนะคะ เหลือที่80 เยนก็ประมาณ เท่าไหร่เอ่ย20กว่าบาทเชอรี่กับไดจิ กินกิมจิทุกวันนะคะ ก็เลย อร่อยด้วยเผ็ดด้วย อันนี้ ของไดจิไดจิเขาชอบ 49 เยนก็ประมาณ15 บาท เต้าหู้40 เยนนะคะ ปกติซื้อ3แพ็คเนี่ยประมาณที่88 เยนนะคะราคาปกติ แต่นี้2แพ็คก็ประมาณ40 เยนตกอันละ20 เยนก็ถือว่าถูกนะคะ นี่ประมาณ เท่าไหร่12 บาท ก็ส่วนมากจะได้ป้ายเหลืองนะเนี่ยวันนี้ อันนี้ของป้าปะ69 เยนมันเป็นอะไรเขาเรียกอะไร อะไรไม่รู้เนาะ <laughs> เชอรี่จำภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยได้นะคะ เนี่ย 69 เยนของป้าป่านะคะ ประมาณ 20 บาท ก็ขนมจีบ อันนี้ก็ 40 เยนก็ถูกนะคะ ประมาณ 12 บาทได้มา 2 แพ็คนะคะ อันนี้ มันฝรั่งที่เขาคลุกกับแป้งนะคะ มันจะ กรอบๆกรุบๆเหลือครึ่งราคานะคะ ก็เหลือประมาณ 120 กว่าบาท ไอ้20 กว่าเยนนะคะ ก็เหลือประมาณ 30 กว่าบาทนะคะ ก็อันนี้ซื้อมากินรอบที่แล้วประมาณ 104 เยนนะคะ กินแล้วชอบค่ะ เป็นจะว่ามันเป็นเหมือนลูกชิ้น หรือว่าเหมือนทอดมันที่ไม่เผ็ดอะค่ะ ประมาณนั้น ไส้ผักรวมนะคะ เชอรี่ชอบกินเอาไว้เวลากินตอนมื้อกลางวันที่เชอรี่อยู่กับลูกนะคะ ก็นี่ มันเป็นเหมือนลูกชิ้นปลา นี่ อันนี้ไส้กุ้งนะคะ ถูกนะคะ ปกติอะที่เขาลดราคาก็อยู่ที่ 90 เยน แต่วันนี้เขาลดเยอะนะคะ เชอรี่ก็เลยเอามาหลายแพ็ค เหลือแค่ 60-50 เยนเอง ประมาณ ไม่ถึง 20 บาทนะคะ เนี่ย อันนี้ก็เลยเอามา เกี๊ยวซ่า 40 เยน เกี๊ยวซ่าจริงๆแบบนี้มันไม่ค่อยอร่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเอามาทอดนะคะ มันจะอร่อย มันจะกรอบ 40 เยนก็ประมาณ 12 บาท อันนี้ก็เป็นเทมเปนะคะ เหมือนเป็น ลูกชิ้น เหมือนเป็นเต้าหู้ปลาหรือเปล่า หรือว่าลูกชิ้นปลา ไม่แน่ใจ เชอรี่เรียกชื่อไม่ค่อยถูกนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็ 2 ชิ้น 54 เยนนะคะ ประมาณ 15-16 บาท แล้วก็อันนี้จะเป็น เหมือนโนริเอามาทำซุปนะคะ ป้าป๋าชอบทานนะคะ นี่ เกินครึ่งราคา ลดเกินครึ่งราคานะคะ เหลือ 69 เยน ก็ประมาณ 20 บาทเนาะ แล้วก็ขนมจีบของไส้ปูกับไส้กุ้งนะคะ ปกติเขาก็ลดราคาแล้วก็อยู่ที่ 90 เยนที่เชอรี่เคยซื้อปกตินะคะ แต่วันนี้เหลือ 70 เยน ก็เลยเอามาอย่างละกล่องนะคะ ประมาณ 21 บาท 20 บาทเนาะ ก็ไส้กรอกนี้เป็นไส้กรอกแบบยาวนะคะ ก็ไม่ได้ถูกมากนะคะ ลดมา 100 เยนนะคะ ปกติ 300 เยนนะคะ 90 บาทก็ลดมาเหลือ 208 เยนก็ประมาณ 60 บาทนะคะ เชอรี่จะเอามาเข้าช่องฟรีซนะคะ เวลาจะทำฮอต ขนมปังยาวๆที่ใส่ไส้กรอกอะค่ะ มันไส้กรอกยาวๆมันจะแพงกว่าเนาะ นี่เห็นมันลดราคาก็เดี๋ยวจะเอามาแช่ฟรีซนะคะ เก็บไว้ได้เนี่ย ฮอตปัง เขาเรียกอะไร เนี่ยซื้อมา2ถุงนะคะ ก็ได้เนื้อปลาฉลามมาอีก มีในตู้เย็นอยู่2ชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะเอามาทำอีกก็เลยเอามาเพิ่มอีก2ชิ้นนะคะ 125 เยนก็ประมาณ 30 กว่าบาทนะคะ แล้วก็ ปีกไก่นะคะ ปีกไก่ วันนี้ไม่เจอราคาลดแต่ว่าก็ถือว่าถูกนะคะ นี่น่าจะประมาณเกิน10ชิ้นนะคะ 330 เยน ก็ถือว่าถูกอยู่นะคะ ประมาณ100 บาทได้ มีประมาณ น่าจะประมาณสัก10 กว่าชิ้น แล้วก็ไข่นกกระทานะคะ ก็ ปกติเคยซื้อ30 กว่าเยนถูกด้วยนะ แต่อันนี้50 เยน ก็ถือว่าถูกอยู่ เพราะว่าราคาปกติมันอยู่ที่99 เยนนะคะ50 เยนก็อยู่ที่ประมาณ15 บาท แล้วก็ไข่ ก็ไปเอาไข่มาอีก2แพ็คนะคะ ในตู้เย็นก็ยังมีอยู่ แต่ว่ามีไว้เยอะๆมันก็อุ่นใจ แพ็คละ128 เยนนะคะ ก็ประมาณ30 กว่าบาท ก็แตงกวาที่ซื้อรอบที่แล้วซื้อมา อาทิตย์ที่แล้วก็หมดแล้วนะคะ เพราะว่าลูกชอบค่ะ อันนี้ก็เอามาอีก5 ลูกนะคะ3 ลูก1ถุง68 เยนก็ประมาณ20 บาท อันนี้2ลูก48 เยนก็ประมาณ15 บาทนะคะ วันนี้ไม่ได้อะโวคาโดนะคะ ผลไม้ไม่ได้ ส่วนใหญ่ที่ได้วันนี้ก็จะเป็น ประมาณเนี้ยกับข้าวสำเร็จรูป แต่ว่าเอาเข้าฟรีซไว้ได้ เอาไว้ทานเป็นมื้อกลางวันได้นะคะ กิมจินี่ถูกมากเลยนะ ปกติราคาเต็มมา300เกือบ300 เยนนะ ซื้อ2กล่องมา2กล่อง ก็160 เยนก็ยังไม่เท่ากับ1กล่องนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยเผ็ด ถูกใจกิมจิ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ของที่ซื้อครึ่งราคานะคะ วันนี้ได้มาเยอะ ก็เดี๋ยววันนี้จะเอาเก็บแบบไม่เรียบร้อยเข้าตู้เย็นไปก่อนนะคะ เพราะว่ามืด เดี๋ยวพรุ่งนี้เชอรี่ค่อยมาจับแพ็คใหม่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นราคาปกตินะคะ กล้วย 98 เยนนะคะ 30 บาทได้มา2หวี แต่ผักอันนี้ปกติ 199 เยนนะคะ ร้านนี้เขาขายถูก 158 เยน ถ้าบ้านเราเรียกอะไรกรีนโอ๊กหรอ มันกรอบอร่อยเนาะ หาไม่ค่อยได้นะคะ ที่ญี่ปุ่น หาซื้อไม่ค่อยได้ เมล็ดก็แพงมาก ร้านปกติไม่มีขาย สั่งอินเทอร์เน็ตมา ยังไม่ขึ้นให้เลยค่ะ ชอบอร่อย อันนี้นะคะ ก็มะเขือปกตินะคะ ราคา 158 เยน ก็ประมาณ 45 บาท อันนี้ราคาปกติก็มีแค่นี้นะคะ แค่4ชิ้น อันนี้ก็ราคาปกติไข่ นอกนั้นก็จะเป็นส่วนใหญ่จะลดราคานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ซื้อของบ้านเชอรี่อาทิตย์ที่2ของต้นเดือนก็จะซื้อเยอะนิดหนึ่ง แล้วก็ยังมีวันนี้ก็ไปซื้อแพมเพิร์สมาด้วยนะคะ แพมเพิร์สกับ กระดาษเช็ดก้นลูกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่มีให้ฟรีเหมือนที่เคยไปเอาแล้วนะคะ ก็เลยต้องซื้อแหละ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ก็หมดไปประมาณ ได้มาเยอะอยู่นะคะ แต่ว่ารวมแล้วก็หมดประมาณแค่ 4,000 กว่าเยนเองนะคะ ถ้ารวมแพมเพิร์สกับ กระดาษเช็ดก้นด้วยก็ประมาณ 5,000 กว่าเยนนะคะป้าอาตีไป 6,000 เยนนะคะ ได้เยอะแต่ว่าหมดไม่เสียตังค์ไม่เยอะนะคะ เสียเงินไม่เยอะนะคะ วันนี้ เมื่อวานก็ไปซื้อพวกผลไม้ปั่นมานะคะ ก็ประมาณ ก็อาทิตย์นี้ไม่ถึง10,000 เยนนะคะ เพราะอาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ค่อยได้ซื้อเยอะนะคะ ก็ ตอนนี้ของก็ยังเต็มตู้อยู่ ก็เดี๋ยวเชอรี่จะเอาข้าวเก็บไปแบบไม่เรียบร้อยก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาจับ เก็บใหม่นะคะ วันนี้มืดแล้วก็ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชม คลิป ซื้อของของบ้านเชอรี่นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ